สวัสดีครับพี่ๆ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีพระมาลงให้ชมนะครับ วันนี้ได้เสมาปี 46 มาให้ชมนะครับ กับเหรียญปี 44 เป็นเสมาหน้าหนุ่มปี 46 นะครับ อันนี้เป็นเหรียญกลมปี 44 รุ่นประสบการณ์ ประสบการณ์ก็มีทุกรุ่นนะครับ ของหลวงปู่ถ้าได้ห้อย ได้เก็บไว้บูชา มีประสบการณ์ทุกรุ่นครับ คลาสสิกนะครับ ถ้าใครอยากได้สนใจเช่าหาบูชาก็ทักไปได้ครับ ทาง ID Line 0843243368 ผมมีแบ่งปันทุกรุ่นนะครับ ปี 22 ปีทหารพระเจ้าอยู่หัว ปี 49 ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปครับ แต่ปีนี้ผมจะตั้งเป้าไว้ ผมจะลงให้ได้เยอะที่สุดเลย ผมจะลงตอนที่ได้พระมาผมจะลงทุกคลิปเลยครับ ลงไว้เพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่เจียมนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่สนใจและทักมาเช่าหาบูชาผมทางไลน์นะครับ 0843243368 วันนี้ก็มานำเสนอเหรียญที่หลักร้อยครับ ใช้พุทธคุณได้ครับ ใครที่งบน้อยทักมาได้ 44 46 39 เหรียญปี 39 เหรียญย่อยๆ เป็นหลักร้อย ใครสนใจก็ทักมาได้ อยากแบ่งไปบูชาหลวงปู่เจียมอติสโย ห้อยแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นึกถึงคุณบารมีหลวงปู่เจียมอติสโย หลวงปู่เจียม นักบุญแดนอีสานใต้ รุ่นทหารพระเจ้าอยู่หัวรุ่นสุดท้ายผมก็มีนะครับพี่ๆ วันนี้ผมได้เหรียญปี 44 กับเหรียญปี 46 มาให้พี่ๆได้ชมกัน ก็จะเอามาลงไว้ให้ชมกันนะครับเพราะช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วครับ ไม่มีพระครับ ไม่มีงบด้วยพูดง่ายๆ เผื่อมีพี่ท่านไหนช่วยเช่าจะได้มีงบมาเช่าพระแล้วมาลงไว้ให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เหรียญรุ่นนี้ยังไม่มีเก๊นะครับ ผมยังไม่เจอเก๊เหมือนกันครับพี่ๆ เจอเก๊ผมจะลงให้ชม โอเคครับผม ถ้าผมได้อะไรใหม่ๆมาผมจะพยายามลงให้พี่ๆได้ชมกัน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมให้ผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ